มีทั้งอะไรต่างๆแต่ว่าก่อนเดินทางเนี่ยมันมันมันเดินทางโดย
อ่าเข้าใจครับผม มันมีตารางมันแน่นไงฮะอ่าตารางการแข่งขันในภายในประเทศมันมาจากโตโยต้าก็เลื่อน
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าทีมเนี่ยมันไม่ได้มีการเตรียมการเขามีการเตรียมการมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับ ครับ
เขาเพิ่งเพิ่งเพิ่งรวมทีมกันหรือไง
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เขารวมทีมกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว
แต่ว่าเหมือนกับว่าอ่าตอนนี้การบริหารจัดการของเราเหมือนไม่ไม่มีการลำดับความสำคัญนะครับ
ก็ก็ก็ผมก็บอกแล้วไงว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าเรื่องโปรแกรมการแข่งขันมันมีปัญหาเราก็จะนำไปแก้ไข
อ่าแล้วตอนนี้ที่คือแฟนบอลเขาฝากถามมาคือต้องการ
น้องถามเองเลยไม่ต้องไปอ้างแฟนบอลก็ถามเลยถามเองเลย
อ่ะ อ่ะ อ่ะผมผมถามเลยผมถามเพราะผมเป็นตัวตัวแทนของแฟนบอลเป็นคำถาม
อ่าไม่ต้องไม่เราเราไม่ต้องอ้างเราถามตัวของเราเองเลย
อ่าครับ ก็ เริ่มจากซีเกมเนี่ยสองพันสิบเอ็ดแล้วเมื่อกี้ท่านที่บอกว่าเออท่านได้บอกว่าฟุตบอลโลกสองพันสิบเอ้ยสองพันสิบสองที่รอบคัดเลือกนะฮะท่านวางเป้าหมายไว้ยังไงบ้าง
ก็ต้องวางเป้าหมายให้ให้ให้ผ่าน
สองพันสิบสี่ครับ
เอาเข้าใจเพราะว่า qualify
เข้าไป ให้ให้ผ่านเข้า
เออต้องส่วน
มัน
อ่า
สิบ
สอง
ให้ผ่านเข้ารอบไปใช่ไหม
สองถูกต้องไหมอย่างอ่าของเราเคย
ผมเนี่ยผมมีหน้าที่
ครับ บริหารจัดการแล้วก็กระจายงาน
บริหารจัดการนะแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนทำอะไรต่างๆแต่ว่าเรื่องของทีมเราก็มีคนที่เขาทำงานอยู่นะ
อืม อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้ถ้าถามผมเนี่ยผมอยากได้ทุกอย่างอ่ะ
เอ่อครับ อ่าเข้าใจแต่แต่ว่าที่ผ่านมาผลงานของเรามันตกผมก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างที่ตกต่ำมาโหเป็นสิบหลายหลายหลายรายการเป็นประวัติศาสตร์สามสิบปียี่สิบปีสี่สิบกว่าปีเนี่ยผมยังไม่มีการยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงผมวันเนี้ยประเด็นที่เรามาถามคือ
ใช่ไหม หมายหมายหมายถึงหมายถึงหมายถึง
เอ่ออย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงคือ <coughs> เออ ท่านอาจจะเออจะลดโปรแกรมในลีกขึ้นให้น้อยลงหรือกระชับขึ้นหรือว่าการจัดการให้ดีขึ้น
ผมบอกแล้วผมก็จะรับไปปรับปรุงแก้ไขคราวที่แล้วเนี่ย
เป็นไงครับ
ผมก็ชี้แจงไปแล้วบอกว่า
เดี๋ยวนะครับพอดีประชุมไม่ไม่เสร็จ
ปัญหาบ้านเมืองอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบมาถึงวงการฟุตบอล
อ่าอ่า
พวกพวกพวกเราไม่ได้ไม่ไม่ได้ตระหนักกันในเรื่องนี้เหรอว่า
เออพอดีผมเช็คตารางมาแล้วครับท่านพอดีผมได้นั่ง list ตารางมาว่าเลื่อน
ปีไหนปีไหน
ปีนี้เลยครับผมทำเลื่อนแล้วก็อ่าให้พี่สรยุทธ์ไปแล้วแต่วันนั้นท่านเอ่อพี่สรยุทธ์คงไม่ไม่ทันได้ข้อมูล คือได้เช็คที่ท่านบอกว่าเลื่อนเพราะฝนตกหรือว่าเพราะปัญหาการเมืองเลื่อนการเมืองท่านเอาไว้กลางพักเหล็ก พักเหล็กหมดเลยผมเช็คละด้วยข้อมูล
มันไม่พอแล้วฮะตรงนั้นมันมันแค่สองอาทิตย์เอง
ด้วย อ่าแล้วเลื่อน เลื่อน
ผมผมว่าพูดกันตรงนี้เนี่ยมันเถียงกันเปล่าๆ
อ่าเข้าใจ อ่าเข้าใจ
เพราะว่าไอ้ตรงนี้ก็เราเนี่ยเราจะรับไปดำเนินการ
ก็งี้กันนะท่าน ประวัติศาสตร์มันเปลี่ยนไม่ได้นี่เข้าใจ
ผมผม ผมผมไม่ได้บอกว่าผมบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ผิดผมบอกแล้วว่าถ้าอย่างนี้มี
อ่าเข้าใจ เข้าใจ
ข้อผิดพลาดแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันมีจริงใช่ไหมเรื่องปัญหาฝนฟ้าตกเราไม่เคยเห็นว่าฝนเนี่ยตกมาสนามเล่นไม่ได้เนี่ยมันไม่มีเหรอมันก็มี
เลื่อนไปหนึ่งคู่ครับปีที่แล้วแต่อันนี้เราเอามันเป็นเป็นอดีตผมเข้าใจอ่า
อ่ามันก็มี นะมัน อ่าเข้าใจไหมผมก็รับไงผมไม่ได้ปฏิเสธว่าไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่
อ่าแล้วครั้งนี้ อ่าท่านสามารถจะยืนยัน
เราจบ
ให้เป็นแบบวัดผลหรือว่าเป็นเหมือนคำมั่นเล็กๆก็ได้ว่าเออซีเกมปีหน้า ผมจะบริหารจัดการให้ดีขึ้นเป็นรูปธรรมมากขึ้น มีระเบียบแบบแผนผมจะตั้งธงไว้ว่าเข้ารอบรอง อย่างนี้ได้ไหม
ซีเกมปีที่แล้วเราก็มีการเก็บตัวไม่ใช่คุณกำลังพูดถึงแผนงานได้ป่ะ
ตกรอบแรก อ่าใช่เออว่าว่าว่าอยาก
เออคุณคุณกำลังพูดถึงแผนงานหรือผลงานใช่ไหมถ้าแผนงานเนี่ยคราวที่แล้วก็มีการเก็บตัวระยะ
แผนงานมาส่งถึงผลงานด้วยครับท่าน
พอสมควร
ครับ
นะเกือบเดือนหนึ่งผมจำได้ที่ไปซีเกมเนี่ยเก็บตัวกันอย่างดีอะไรต่างๆแล้วถ้าถามปีนี้อีกใช่ไหม
ครับ ฮะ ครับ
ผมก็จะทำแบบนั้นน่ะ
ตรงนี้เราสรุปงี้ว่าผมเชื่อว่าท่านมีแผนนะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรารอแผนงานของท่านที่จะแถลง
เออเพราะเพราะนั้นเนี่ย เราเราเราไม่ได้ทำไม่ใช่เราจะไปบอกว่าเฮ้ยเอาไอ้ไอ้ไอ้อันนี้เนี่ยเราเอาเป็นไปไปเป็นรูปแบบอย่างอื่นทั้งหมดนี่ไม่ใช่ซีเกมเขาก็เก็บตัวมา
อ่าเข้าใจ
นานพอสมควรใช่ไหม
ท่านครับผมผมเราผมเข้าใจนะครับอย่างนี้กัน
ตอนนี้ตอนนี้ผมพูดโดยสรุปก็คือว่าผมยินดีอยู่แล้วที่จะรับไปดูแลให้ในเรื่องตรงนี้ความจริงเนี่ยผมก็มีคนที่เขาดูแลอะไรต่างๆอยู่แต่ว่าในเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นมาผมก็จะไปดูแลปรับปรุงแก้ไขให้นะครับ
ฮะ ครับ
และตอนนี้แฟนบอลสามารถจะเอ่อได้ฟังจากท่านสักนิดหนึ่งได้ไหมว่าเอ่อ ทีมชาติ